รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548
ข่าวดี รายการเด่น มองเห็นเรื่องราวในชุมชน กับการรวมตัวครั้งใหญ่ของพลังสื่อเคเบิลทีวีในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศ CCN กับทีมข่าวมืออาชีพเกาะติดสถานการณ์เมืองชลบุรี ข่าวข้นของคนสมุทรสาครในสี่แยกมหาชัย เรื่องราวในนครสวรรค์ห้ามพลาดกับสกู๊ปพิเศษทุกสัปดาห์ สถานีข่าวเพื่อคนอยุธยา ATV News เจาะสนามข่าวกับทีมข่าวปราการเคเบิลทีวี พบกับธรรมะแนวใหม่กับ KCTV นครราชสีมาในรายการกำลังธรรม รายการกฎหมายรอบตัวกับ CTV เคเบิลชลบุรี ข่าวท้องถิ่นต้นว่านเคเบิลทีวีกับสถานการณ์แม่ฮ่องสอน ครอบคลุมข่าวสารในเขตปริมณฑล MSS Cable TV สาครเคเบิลทีวีหรือจะอัปเดตเที่ยวแบบคนกรุงในเที่ยวกรุงกับไกด์โบราณ กับทีมข่าวเจริญเคเบิลทีวี เข้มทุกประเด็นเด่นทุกสถานการณ์ ใกล้ชิดและเข้าถึงเรื่องราวในแต่ละจังหวัด รายงานสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที นึกถึงข่าวท้องถิ่น ต้องเปิดช่อง Cable Channel รายงานสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที ติดตามได้ใน Cable Channel
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทักทายนะครับเข้าสู่คุณธรรมคุณทำได้กับผมอธิชาญคูหาเรืองรองครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นสกู๊ปครับของสื่อสร้างสรรค์อย่างสถานีเคเบิลทีวีในปัจจุบันนี้นะครับอย่าเพิ่งตกใจกันนะครับเรายังอยู่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับซึ่งก็คุณธรรมคุณทำได้นั้นเป็นความร่วมไม้ร่วมมือครับร่วมใจกันนะครับในการสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมที่นำเอาคำว่าคุณธรรมเนี่ยแหละครับพฤติกรรมดีๆนะครับออกมาสู่การสร้างสังคมอย่างสร้างสรรค์ครับเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับก็โดยทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาเนี่ยแหละครับเราเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ครับต้นรายการนะครับเปิดกันด้วยสกู๊ปครับของสำนักสื่อเคเบิลทีวีครับบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมว่าสื่อนั้นถือได้ว่ามีอิทธิพลอย่างมากมายเลยทีเดียวครับต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนแล้วก็สามารถที่จะชี้นำไปได้เลยนะครับว่าอยากจะให้สังคมนั้นไปสู่ทิศทางไหนกันหากเป็นสื่อที่มีความสร้างสรรค์ครับก็เชื่อได้แน่ครับว่าความปลอดภัยนั้นจะเกิดขึ้น ต่อผู้บริโภคสื่อต่อพี่น้องประชาชนครับแต่ถ้าเกิดว่าสื่อนั้นไม่สร้างสรรค์นะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของการที่สื่อเสี่ยมหรือแม้แต่สื่อที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารในเชิงลบมากๆก็ถือได้ว่ามีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยเช่นกันนะครับซึ่งในวันนี้แหละครับถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีครับของการที่เราจะได้มาพูดคุยกันนะครับจากองค์กรคุณธรรมแล้วก็เป็นองค์กรสื่อครับที่มีการนำเสนอเรื่องราวต่างๆครับอย่างสร้างสรรค์เป็นสื่อที่มีคุณธรรมครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับกับทางด้านของคุณธีรภัทร เอื้ออารีวรกุลครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญเคเบิลทีวีเน็ตเวิร์กจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอให้แนะนำตัวกันอีกทีนึงครับ
ได้ครับผมก็ผมเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มเจริญเคเบิลทีวีนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นกรรมการของ Thai Cable Broadcasting หรือว่ารู้จักกันในนามของ Cable Channel 37 HD ครับผม
ครับองค์กรแล้วเนี่ยทำอะไรบ้างครับธุรกิจ
ครับผมก็จริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นพูดถึงเรื่องคุณธรรมเนาะมันก็ต้องพูดถึงตัว
ครับ
Cable Channel นะครับแต่การที่จะพูดถึงเรื่อง Cable Channel เนี่ยมันก็ต้องพูดถึงเจริญเคเบิลทีวีก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าเจริญเคเบิลทีวีเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นบริษัทเรียกว่าบริษัทแม่ก็ว่าได้ใช่นะครับ
อ๋อ บริษัทแม่ ครับ
คือตัวเจริญเคเบิลทีวีเนี่ยเราเริ่มมาจากการทำธุรกิจเคเบิลทีวีนะครับแต่ก่อนเนี่ยชาวบ้านอาจจะดูทีวีไม่ชัดเราก็เลยเข้ามาให้บริการพวกเคเบิลทีวีต่างๆนานา
ครับ เคเบิลทีวีเป็นทีวีทางเลือกเป็นสื่อทางเลือกด้วยเนาะ
เป็นทีวีทางใช่ถูกต้อง
ครับ
นะครับปกติแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะเข้าใจกันว่าเรามีอยู่แค่6ช่องก่อนที่จะมีดิจิตอลทีวีเนี่ยแต่เราก็
ครับ
offer 60 ช่อง 80 ช่องณปัจจุบันเรามาถึง150 ช่องแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสื่อทางเลือกที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงข่าวสารได้ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ก็พอมามีตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่าเอ๊ะเราทำธุรกิจตรงนี้แล้วมันก็ควรจะมีเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์
ครับ
นะครับเราก็เลยคิดว่างั้นเราต้องทำเขาเรียกว่าข่าวท้องถิ่น
ครับ
นะข่าวท้องถิ่นเนี่ย
วิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนแบบท้องถิ่นจริงๆ
ถูกต้อง เข้าไปตลาดเข้าไปหาชาวบ้านพูดคุยกันอบตอบจอะไรยังไงเราต้องเข้าถึงตรงนั้น
ครับ ครับ มันดูเข้าถึงนะ
เข้าถึงครับ
ดูเหมือนกับว่าเราเป็นการเปิดโอกาสสังคมอ่ะเพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูช่องหลักนะครับอย่าง3579อะไรก็ว่ากันไปดิจิทัลในปัจจุบันเนี้ยดูแล้วเนี่ยเป็นส่วนกลางส่วนอะไรซะมากกว่าเนาะแต่ว่าทีวีเคเบิลเนี่ยคือเหมือนว่าเข้าไปถึงวิถีชีวิตของเขาจริงๆ
ครับ ครับ ใช่ใช่ ถูกต้องเข้าไปถึงระดับตำบลเข้าไปถึงระดับหมู่บ้านนะครับก็เราก็เลยทำตรงนั้นขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่การทำข่าวเหล่านี้เนี่ยการทำเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยมันก็มี cost มี
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง
ครับ
พอเรามองอย่างนั้นแบบเอ๊ะเราทำแยกกันเนี่ยคือเคเบิลทีวีเนี่ยแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคก็จะเป็น1เจ้า1เจ้า1เจ้า
อืม
กระจายกันอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
นะครับแต่พอทำอย่างเงี้ยทุกเจ้ามันทำด้วยกันเนี่ยต้องมีทีมข่าวต้องมีทีมที่นี่มันไม่ไหว
บัตเจ็ตสูง
เราก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นน่ะเราจับมือกันไหม
ครับ
เราจับมารวมกันเลย 30-40 สถานีทั่วประเทศเราสร้างเป็นช่อง Cable Channel 37 HD ขึ้นมา
เป็นเครือข่ายเป็นเครือข่ายเลย
เป็นโครงข่าย ถูกต้องครับ
ครับ
พอมาทำตรงนี้เนี่ยเราก็แบบเอ๊ะอย่างนั้นเราทำอะไรดีล่ะ
ครับ
แน่นอนครับเราต้องทำข่าวท้องถิ่น อย่างที่เห็นสปอตโฆษณาไปเมื่อสักครู่นะครับใช่ก็จะมีของแต่ละ
ครับเมื่อสักครู่นี้
จังหวัดต่างๆนานานะครับแต่ในสิ่งหนึ่งที่เรามองกันแล้วเราเห็นตรงกันในกลุ่มของเราเนี่ยเรามองว่า
ครับ
ข่าวปัจจุบันเนี่ย
อืม
มันมีทั้งด้านแง่ลบ
อืม
ทางด้านเอ็นเอียงบ้างให้ความ opinion
คือความจริงนี่นะไอ้ด้านลบเนี่ยมันพอนำเสนอได้เนาะบวกบ้างลบบ้างแต่ว่าขอให้เป็นข่าวจริงแต่ณปัจจุบันเนี่ย
ได้ ถูกต้อง ถูกต้อง
fake news เยอะเหลือเกินเออ
ใช่ทั้ง fake news ทั้งข่าวที่ใส่ความคิดเห็นส่วนบุคคลเข้าไป
ครับอืมครับ
มันเป็นการชักจูงนะครับทีนี้เราก็เลยมองว่าเอ้ยเราไม่ควรทำอย่างนั้นเราต้องการทำเพื่อประชาชน
ครับ
ให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และมีประโยชน์นะครับเราก็เลยมองว่าเอ้ยงั้นเราทำข่าวด้านบวกไหม
อืม ครับ
เราทำข่าวด้านพลังบวกขึ้นมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้านของด้านคุณธรรมด้านจริยธรรมนะครับด้านข้อมูลที่มีประโยชน์อย่างเช่นด้านสุขภาวะ
เออ ครับ
อะไรต่างๆนานาพวกนี้ครับ
ความเป็นอยู่ของเขาแต่ผมบ่อกเลยนะครับเอาจริงๆเนี่ยเรื่องของพลังบวกนะครับทุกคนครับทุกคนก็รู้นะครับว่าพลังบวกนั้นเป็นพลังที่สร้างความดีเป็นสิ่งดีๆที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆกับชีวิตของเราครับคุณผู้ชม
ใช
แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของความนิยม เรตติ้งบางทีเนี่ยเขาไม่ชอบบริโภคอ่ะ
ครับถูกต้อง
เรื่องของแบบนี้ครับแล้วยังไงต่อครับ
คือต้องบอกงี้ครับว่า สื่อโดยทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยถ้าไม่มีเขาเรียกว่าผู้สนับสนุน
ครับ อืม
มันก็ต้องหารายได้ด้วยตัวมันเองถูกไหมฮะดังนั้นเรตติ้งสำคัญมากในการที่จะได้โฆษณาเข้ามาได้พวกสื่อช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเข้ามาเพื่อที่จะคงสภาพความเป็นธุรกิจต่อไป
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ของเราเนี่ยเรามุ่งเน้นอยู่แล้วว่าเราจะทำเพื่อสังคม
อืม
เรามีถามว่าเราได้เงินจากไหนเราได้เงินจากธุรกิจหลักอย่างตัวเจริญเคเบิลทีวี
อืม อ๋อครับ
อย่างตัวของเคเบิลทีวีต่างจังหวัดทั่วไปนะครับเขาก็จะมีการส่งเงินมาบางส่วนเพื่อที่จะจุนเจือให้ตรงนี้ทำต่อไปได้
ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็มีการ เขาเรียกว่าขอความสนับสนุนนะครับเข้าไปร่วมมือกับองค์กรต่างๆนานานะครับ
ครับ
อาจจะเป็นเนี่ยองค์กรคุณธรรมในมุมของสสส
ครับ
ในมุมของ
อืม
กระทรวงวัฒนธรรมอะไรเงี้ยครับเราก็มีการจับมือในวงกว้างแล้วก็อาจจะมีเงินบางส่วนเข้ามาจุนเจือตรงนี้ดังนั้นเราเลยไม่ได้มีความเขาเรียกว่าความจำเป็น
อืม ครับ
ที่จะต้องดึงเรตติ้งขนาดนั้นใช่
เรตติ้งอะไรมาครับ
เราเน้นเราทำตามนโยบายหลักของเรานะครับเราต้องการที่จะเป็นสื่อคุณภาพ
อืม อืม
สื่อสร้างสรรค์ แล้วก็เชิดชูความดีงามในสังคมแม้ว่าเรตติ้งจะไม่ดีแต่เราตั้งใจจะทำครับ
แต่เนี่ยแหละครับก็คือสิ่งสำคัญครับเพราะว่าเอาความจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเรตติ้งไม่ดีเนี่ยนะครับอย่างที่เราเกริ่นเอาไว้เนี่ยคือถ้ามันไม่ดีปุ๊บเนี่ยคนบางคนก็ถ้าเกิดมองในรูปแบบของธุรกิจเนี่ยก็ไม่อยากทำหรอก
ถูกต้อง
เพราะว่าผลที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่าในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆที่จะเข้ามาสู่สถานีของเรานั้นผมถามแบบนี้แล้วกันว่าวิเคราะห์ยังไงครับว่าไอ้ปัญหาตอนนี้เนี่ยเรื่องของสื่อเสี่ยมสื่อที่ไม่สร้างสรรค์อะไรต่างๆที่มีอยู่ในสังคมไทยของเราเนี่ยทำให้การบริหารจัดการสังคมเราเนี่ยมันเสื่อมไปยังไงบ้างครับ
คือผมต้องมองว่าสื่อเนี่ยควรจะเป็นกลางเนาะ
ครับ
แต่เข้าใจครับเข้าใจในบางสื่อเขาก็อาจจะมีความคิดเห็นมีความแนวคิดในของตัวเอง
กลางของเขาแล้วล่ะ
ซึ่งผมมองว่างี้ผมมองว่า
<laughs> ครับ
ถ้าเป็นช่องเดียวที่ คนดูทั่วประเทศเนี่ยแล้วมีอยู่ช่องเดียวไม่มีตัวเลือกเนี่ย
อืมครับ
อย่างเงี้ยผิด
ครับ
นะครับแต่ถ้าเขามีตัวเลือกอย่างเช่นในกลุ่มของเจริญเคเบิลทีวีเนี่ย
ครับ
เรามีข่าวต้องบอกตรงครับเรามีข่าวทุกสี เรามีข่าวช่องหลักเรามีข่าวมาตรฐานข่าวของกรุงเทพ
เออ คือมีหมดเลย
แล้วก็มีทุกสีเลย
อันไหนที่เป็นความคิดเห็นของประชาชนมีหมดเลย
เรามีทุกรูปแบบ
นำเสนอหมดครับ
นะครับอยู่ที่ประชาชน
ครับ
เลือกเสพ
อืม
นะครับเรายึดถือว่า ข่าวเนี่ยมันมีทุกที่ทุกคนสามารถใส่
ครับ
opinion ของคุณได้ แต่คุณต้องได้ครบถ้วน
อืม
แต่ถ้าคุณจะเลือกที่จะเสพบางอย่าง อันนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณละ
แต่นี้คือต้องนำเสนอเป็นความจริงนะใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อสักครู่บอกแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าในมุมมองความคิดเห็นของแต่ละกลุ่มคนนะครับที่อาจจะมีความเห็นต่างอะไรกันเนี่ยแต่เรานำเสนอเป็นความจริงแล้วก็ไม่ได้สอดแทรกเรื่องของความรู้สึกความคิดเห็นของผู้ดำเนินรายการ
ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ ใช่ ถูกต้อง เขาเรียกว่าใส่แต่อย่ามากจนเกินไปอย่าถึงขั้นชักจูง
เออ ชี้นำเออครับ
ผมว่าอย่างนั้นดีกว่าครับ
เออเป็นอย่างนั้นถ้างั้นเรามองว่าสื่อที่สร้างสรรค์สื่อสะท้อนปัญหาสังคมแล้วก็สื่อนำสังคมไปเนี่ยจะช่วยทำให้ประเทศชาติเนี่ยหรือว่าสังคมเนี่ยมีความมั่นคงไงบ้างครับ
ผมมองว่าถ้าสื่อเนี่ย
ครับได้เลยครับเออไม่เป็นไรครับถ้าสมมุติว่าสื่อแบบ
โอเค ยากนิดนึง ขออีกรอบแล้วกัน
ไปในทิศทางที่อาจจะชี้นำมากเกินไป
ครับ
หรือว่านำเสนอในเชิงที่ว่ามีผลกระทบอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับอย่างเรื่องของวัคซีน
ครับ
ซึ่งความจริงเนี่ยวัคซีนนะครับคุณผู้ชมถือได้ว่าเป็นสิ่งที่กว่าที่เขาจะทำออกมาเนี่ยในการที่จะให้ประชากรโลกนะครับในการฉีดเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้เนี่ยก็ต้องผ่านขบวนการต่างๆอย่างมากมายแต่ว่าก็อาจจะมีอีกกลุ่มบุคคลหรือว่ากลุ่มสื่อที่อาจจะไปชี้นำว่าวัคซีนแต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดนั้นอาจจะไม่ดีส่งผลกระทบคราวนี้เนี่ยมันก็เลยไปส่งผลต่อเรื่องของความเชื่อของประชาชนแบบนี้แหละครับมันทำให้เกิดอะไรบ้างครับ
ต้องถูกต้อง
อยากให้สะท้อน
คือ ผมมองว่าถ้าเรามีการชักนำในการเขาเรียกว่าใส่
ครับ
opinion มากเกินไปแล้วทำให้คนหมู่มากเนี่ย
อืม ครับ
เขาเห็นค้านคือผมมองว่า ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยนะครับภาพใหญ่เสียอันนี้แน่นอนเลยอันนี้ก่อนเลยภาพใหญ่เสียนะครับถามว่าเราต้องกลับมาอยู่ที่ประเด็นว่า
อืม ครับ
เป้าหมายจริงๆ
อืม
ในการฉีดวัคซีน
อืมคืออะไรครับ
คืออะไร นะครับถ้าเป้าหมายของเราเลยเนี่ยคือการที่ให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
ครับ
นะครับ ผมเข้าใจว่าแต่ละชนิดอาจจะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันอันนั้นไม่ว่ากันนะครับ
มีความแตกต่างกันครับ เออครับ
แต่เราก็ต้องมาดูแล้วล่ะว่าแล้วเราหาอะไรได้บ้างนะครับ
อืมครับ
เรามีอะไรในมือได้บ้างบางทีถ้ามีของในมืออาจต้องคว้ามาก่อนไหม
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าวัคซีนทุกตัวเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียหมด
อืม
นะครับไม่มีอะไร ดีที่หนึ่งหรอก
คือเอาเรื่องของการแพทย์นะเอาจริงๆนะมันมีไอ้นี่อยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าการที่เขาออกมาแล้วก็มีการอนุญาตให้ฉีดแล้วเนี่ยก็แสดงว่ามันก็มีความปลอดภัยส่วนหนึ่งแล้วล่ะอืมครับ
ใช่เรื่องการแพทย์เลยใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องแล้วก็มีการรับรองจาก WHO จากกรมอย.อะไรอย่างนี้ว่ากันไปนะครับ
ครับ อืม ครับ
คือผมว่าจริงๆก็ต้องดูภาพใหญ่แล้วล่ะว่า
อืม
เอ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราเป้าหมายเราคืออะไรกันแน่
ครับ
เป้าหมายเราคือภูมิคุ้มกันหมู่ใช่ไหมเราต้องการเปิดประเทศใช่ไหมเศรษฐกิจจะได้กลับมาใช่หรือไม่
อืม ครับ
นะครับบางทีเราก็ต้องอาจต้องยอมบางอย่างหรือเปล่านะครับอาจจะต้อง
อืม
ใช้ในสิ่งที่เรามี
ครับ
เป็นต้นไปครับการชักนำในการบอกว่าเอ้ยไม่ดีด้อยค่าอะไรอย่างนี้
อืม
ผมว่าเป็นในความคิดของคุณเนี่ยผมว่ามันไม่ผิดหรอกก็อยากจะคิดก็สุดแล้วแต่
ครับ บางทีเขาก็เหมือนกับว่าหวังดีต่อประชาชนเนาะหวังดีต่อคุณผู้ชมอย่างเงี้ย
ก็ ใช่
เราก็พูดไปในความรู้สึกของเราแต่ว่าอย่าลืม
เข้าใจ
ในภาพกว้างจริงๆที่มันอาจจะส่งผลกระทบอะไรไงด้วย
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ครับถึงเรื่องของสื่อสร้างสรรค์สื่อที่ สามารถที่จะนำสังคมไปสู่สิ่งดีๆขึ้นมาได้ครับอันนี้ถือได้ว่าเราเองนั้นกำลังพบเจอกับภาวะวิกฤตนะครับอย่างหนึ่งครับในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับด้วยความรู้สึกอาจจะเป็นความคิดเห็นหรือว่ามุมมองนะครับทางด้านของการเมืองของแต่ละสื่อแล้วกันเรากำลังพูดคุยกันอยู่ว่าหากวันนี้เนี่ยสื่อไม่มีคุณธรรมนั้นประชาชนจะเดือดร้อนกันอย่างไรบ้างครับแต่ว่าองค์กรที่เป็นองค์กรคุณธรรมจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับเขาเป็นองค์กรที่เป็นสื่อคุณธรรมจริงๆเดี๋ยวช่วงหน้าครับในการขับเคลื่อนภายในองค์กรครับที่ให้มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็มีการเสนอทุกๆมิตินั้นเขามีการวางแผนอย่างไรกันบ้างแล้วก็ส่งผลดีอย่างไรต่อผู้บริโภคสื่อของเคเบิลทีวีครับช่วงหน้ากลับมาติดตามชมครับ
หลังฉีดวัคซีน ถ้ามีไข้ แนะนำกินยาลดไข้พาราเซตามอล โดยเฉพาะผู้มีประวัติเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง หากมีอาการเหนื่อยหรือแน่นหน้าอก ให้รีบไปโรงพยาบาลทันที
ผลข้างเคียงของวัคซีนเป็นเรื่องธรรมดาไข้ปวดบวมแดงร้อนอ่อนเพลีย คืออาการตอบสนองจากการฉีดวัคซีน เป็นอาการสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย วัคซีนปลอดภัยค่ะ
ถกแขนเสื้อเพื่อเราทุกคน
และในหลักกฎหมายเขาบอกว่าการกระทำเพียงครั้งเดียวผิดกฎหมายหลายบทศาลจะลงโทษในบทที่หนักที่สุด
ความคิดเกิดจากความรู้ที่หาได้จากการเรียนรู้ พบกันกับรายการกรีนลอกฎหมายสายเขียว ทุกวันเสาร์เวลา 11:30 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภาช่อง 4
ครับคุณผู้ชมครับรายการคุณธรรมคุณทำได้นะครับวันนี้ครับเราพูดคุยกับทางด้านของผู้บริหารนะครับของธุรกิจเคเบิลทีวีครับคุณธีรภัทรกันนะครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยกันไปแล้วแหละนะครับในมุมมองในความรู้สึกของการทำธุรกิจนี้คราวนี้เนี่ยเมื่อสักครู่น่าสนใจมากบอกว่าเราก็ได้มีการทำงานร่วมกับทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนด้วยนะครับในการที่เราจะขับเคลื่อนนะครับเป็นองค์กรคุณธรรมเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีการทำงานยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเนี่ยผมขอแยกเป็น3ประเด็นแล้วกันนะครับ
ครับ
เราทำเรื่องคุณธรรมเนี่ยมาประมาณ 5-6 ปีแล้วล่ะครับ
ครับ
นะครับแบ่งเป็น3ก้อนเนาะก้อนแรกเนี่ยเราก็คือการเข้าร่วมนะครับเข้าร่วมสัมมนาเข้าร่วมประชุมเข้าร่วมออกอีเวนต์ในงานต่างๆนะครับอันนี้เราก็
อืม อืม ครับ
เข้ามามีส่วนร่วมกับศูนย์คุณธรรมนะครับไม่ว่าเขาจัดอีเวนต์อะไรเราก็จะไปนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นตัวของ Thailand Social Expo อะไรอย่างเงี้ยนะครับการสมัชชาคุณธรรมอันนี้เราก็ไปนะครับในส่วนที่2เนี่ยเราจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าสื่อสารแล้วเราเป็นสื่อเนาะ
อืม ครับ
เราก็จะ มีการเผยแพร่ช่องรายการที่ดีๆต่างๆนะครับอย่างเช่น เรื่องของคุณธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรก็ตามจาก
อืมครับ
ศูนย์คุณธรรมที่จัดตั้งขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยเรามีเรื่องของการผลิตด้วย
อืม
นะครับผลิตช่องพวกทำ co-branding นะครับเรามีการร่วมทำ co-branding กับ
ครับ อืม ร่วมกัน
ทางศูนย์คุณธรรมนะครับแล้วก็มีการทำตัวช่องรายการ
ครับ
The Vision นะครับที่เราจะมีการ
อื ม
ดึงคนต่างๆคนเด่นคนดังนะครับอาจจะเป็นผู้บริหารในหน่วยงานต่างๆเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาโชว์ว่าแต่ละท่านเนี่ยมีอะไรยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ประมาณนี้
ผมมองว่าความน่าสนใจคือหนึ่งแหละเราได้เข้าร่วมในสิ่งนี้สิ่งที่เราได้รับนะครับสิ่งที่องค์กรได้รับเนี่ยจากการเข้ามาร่วมกันทำงานเนี่ยเราเห็นเป็นมุมมองอะไรบ้างครับที่สะท้อนมาในเรื่องของคุณธรรมครับ
คือการเข้ามาร่วมอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันหนึ่งเลยที่เราได้อะไรเราได้ตอบโจทย์นโยบายบริษัทก่อนเลยนะครับเราต้องการให้ช่องรายการของเราเนี่ย
อืม อ๋อครับ
เป็นสื่อที่มีสื่อสร้างสรรค์เป็นสื่อที่มีคุณธรรมนะครับการเข้ามาร่วมฝั่งนี้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้นว่าเอ๊ะ
ครับ อืม อืม
คุณธรรมในภาพใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรการมีจิตอาสาการอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
ครับ อืมครับ
เป็นยังไงนะครับแล้วเราก็ พอเราทำเนี่ยเรามีโอกาสแล้วกันมีโอกาสในการเผยแพร่สื่อตรงนี้ออกไป
อืม
มันยิ่งตอบโจทย์เรายิ่งเข้าไปใหญ่เลยครับ
ครับคือเอาจริงๆเนี่ยเหมือนกับว่าเรามีพื้นที่อยู่แล้วพื้นที่สื่อใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ตัวคอนเทนต์ตัวเนื้อหาต่างๆนั่นแหละที่จะมาตอบโจทย์ให้กับสังคมได้ครับคุณผู้ชมในการที่จะเป็นสื่อสร้างสรรค์นะครับเพื่อที่จะทำให้การขับเคลื่อนภายในองค์กรที่มีนโยบายกันเอาไว้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องช่วยกันร่วมกันขับเคลื่อนคุณธรรมให้เกิดขึ้นภายในสังคมผ่านกับช่องทาง
ใช่ ใช่
Channel นะครับของทางทีวีของเราเองนะครับตรงนี้เนี่ยแล้วพอเราได้ร่วมงานมันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เรามาตอบโจทย์ได้แล้วเนี่ยครับมองกลับมาดูไหมครับว่าการพัฒนาเนี่ยผมขอเริ่มต้นตั้งแต่บุคลากรก่อนเลย
ครับ
บุคลากรภายในองค์กรแล้วก็ถึงจะสะท้อนออกมาในเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย
ครับ
ที่เรานำเสนอออกสู่สังคมนะครับเป็นไงครับ
ก็เริ่มจากบุคลากรก่อนนะครับเรามีการปลูกจิตสำนึกละกันนะครับให้มีจิตอาสาให้มีคุณธรรม
ครับ อืม ครับ
นะครับเรื่องการคอร์รัปชันอะไรเงี้ยมันก็จะเขาเรียกว่า
อืม
ส่งเสริมไปในทางที่ดีนะครับให้แบบให้ไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ภายในองค์กรในตัวทีมงานแล้วเนี่ยเราอย่างที่บอกไปเรื่องต้นเรามี
อืมครับ
เขาเรียกว่ากลุ่มเคเบิลทีวี30 กว่า40สถานีทั่วประเทศเนี่ยเราก็มีการจัดสัมมนามีการจัดอีเวนท์ที่จะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ที่เราได้รับรู้ได้เรียนรู้มาเนี่ยให้กับองค์กรต่างๆที่เราร่วมเป็นพันธมิตรด้วย
ครับ อืม ครับ
มันก็จะเผยแพร่ไปตรงนี้ครับ
อืมอันนี้ก็
ในส่วน
ครับแล้วมีการสะท้อนกลับมาไหมครับคนในองค์กรเนี่ยครับเขารู้สึกยังไงบ้างครับกับคนที่เป็นผมขอไปดูเรื่องข่าวก่อนแล้วกันเนาะหรือว่าโครงข่ายของเราเนี่ยเครือข่ายของเราเนี่ยครับมีเขาสะท้อนอะไรกลับมาไหมครับถึงเรื่องของการทำสื่อสร้างสรรค์
อ๋อ ก็มีนะครับมีนะครับเขาก็ยินดีมากขึ้นนะครับคือเราทำตามที่สิ่งที่เราต้องการไว้นะครับในการทำเป็นสื่อสร้างสรรค์เนี่ยคือข่าวที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นเน้นเป็นในด้านบวกหมดเลย
ครับ โอ้ครับ ครับ อืม
นะครับด้านลบเขาเรียกว่าไม่อย่าเรียกว่าด้านลบเลยนะครับด้านความเป็นจริง
ด้านความเป็นจริงครับมี
ด้านแฟกต์เนี่ยมีนะครับมีอยู่เช่นข่าวท้องถิ่นแต่ในข่าวอื่นๆที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นด้านบวกด้านบวกด้านบวกในการชูของคนที่มีคุณธรรมคนที่เป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างของสังคมเนี่ยเราก็จะมีการชูขึ้นมาชูขึ้นมาครับเราเป็นมีการ
อืม อืม อืมครับ ครับ
involve นะครับรวบรวมในเขาเรียกว่าสังคมกลุ่มย่อย
ครับ
นะครับสังคมอาจจะด้อยโอกาสอย่างเงี้ยเราก็
อืม
จับรวมเข้ามามันก็สร้างเป็นพลังบวก
อืม ครับ
ให้กับทั้งคนที่อยู่ในชุมชนคนในองค์กรเราแล้วก็ภาพใหญ่ของประชาชนที่ได้รับชมสิ่งเหล่านี้ครับ
ครับแสดงว่าในความ success ของการใช้ชีวิตหรือว่าความสำเร็จในการใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยคือแม้แต่คนที่กลุ่มเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ไปหยิบจับเอาคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาชีวิตของเขาเนี่ยสามารถที่จะนำมาสะท้อนสังคมในเชิงบวกได้
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
เออแล้วก็เป็นการสร้างสรรค์ด้วย
ถูกครับถูกก็ตรงนี้เนี่ยเราทำมาหลายปีเนาะมันก็ได้เขาเรียกว่า
ครับ
ได้มีคนเห็นแล้วกัน
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าดียินดีมากเลยนะครับเราได้มีคนที่เห็นคุณค่าเห็นผลงานของเราที่เราทำขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอย่างมากเลยนะครับเราอาจจะไม่ได้รางวัลนะแต่เราได้เข้าชิงนะครับ
เออ ครับ ครับ เออ
รางวัลคุณโทษนะครับวัฒนคุณากร
ครับ
วัฒนคุณากรนะครับแล้วก็มีเราเข้าชิงตัวคุณธรรมอวอร์ดด้วยนะครับอันนี้เราก็รู้สึกว่ายินดีและภาคภูมิใจมากในสิ่งที่เราทำเนี่ยมีคนเห็นคุณค่าแล้ว
อืม ครับ
นะครับ
คือเหมือนกับว่าสังคมได้มองเห็นแล้ว
ใช่
นะครับแล้วก็ในระดับของการที่มารวบรวมในเรื่องราวนะครับของความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับองค์กรเนี่ยก็มีองค์กรบุคคลภายนอกนะครับได้เห็นกระบวนการทำงานนะครับของธุรกิจแห่งนี้ในการที่เขานั้นจะมาร่วมกันตัดสินแต่ว่าชนะ
ใช่
ได้รางวัลหรือว่าไม่ได้รางวัลเนี่ยอันนั้นไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเป็น
มันเป็นเรื่องรองครับผม
ครับ
คือเราสิ่งหลักเนี่ยคือมีคนเห็นแล้วละ
ครับ
มีคนเห็นเราแล้วเราเป็นสื่อเล็ก
อืม
นะครับเราไม่ใช่สื่อใหญ่เราเรตติ้งไม่ได้สูงมากมาย
ครับ
แต่เราต้องการทำเป็นสื่อสร้างสรรค์เราต้องทำเป็นสื่อดีแล้วมีคนเห็นเราตรงนี้ครับถือว่าเป็น
ครับ
success มากที่สุดของเราละ
เคยมีคนพูดนะครับบอกว่าในเมื่อเราทำอาหารให้กับผู้บริโภคเนี่ยสักจานหนึ่งแล้วกันแต่รสชาติไม่ถูกปากเขาอะแต่ว่าเรารู้ว่าอาหารจานนี้เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องทำนะครับตัวนี้เนี่ยอยากให้สะท้อนให้เห็นหน่อยเพราะว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมสิ่งที่น่าห่วงที่สุดนะครับเพราะว่าเรื่องของการสร้างสื่อต่างๆเนี่ยเรามักจะเน้นในเรื่องของความนิยมของคนที่เขาอยากจะดูแต่ว่าลืมนึกไปถึงเรื่องของเนื้อหาที่มีประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้จริงๆนะครับ
ใช่ ใช่ ถูกครับ ครับ
อยากให้เน้นย้ำจุดยืนตัวนี้สักนิดนึงฮะ ครับเน้นย้ำว่าเราจะมีการขับเคลื่อนต่อไปอะไรกันยังไงนะครับถึงแม้ว่ากระแสของการบริโภคสื่อเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยคนชอบข่าวลบข่าวอุบัติเหตุข่าวตบตีกันข่าวในเชิงแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ใช่ ครับ
ครับเรามีจุดยืนไงบ้างครับ
ก็จุดยืนเราชัดเจนครับเราต้องการเป็นสื่อที่เสนอในแง่บวกนะครับดังนั้นเนี่ยการทำตรงนี้เนี่ยเราทำคนเดียวไม่ได้แน่นอน
ครับ อืมครับ
นะครับ เราต้องมีคนที่เขาเรียกว่าเข้ามา
ร่วมกัน
ช่วยเหลือเข้ามาร่วมมือกันเข้ามาทำร่วมกันอย่างตัวที่เราทำกันอยู่เนี่ยก็เราก็มีการเข้าร่วม
ครับ
co-branding กับทาง
ครับ
ศูนย์คุณธรรมนะครับ
อืม
ซึ่งเขาก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆมีการจัดกิจกรรมจัดอีเวนต์ต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในนั้น
ครับ
ที่จะเผยแพร่สิ่งดีๆที่เขาจัดขึ้นมานะครับ
เออ ครับ
แล้วก็เอามาเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบ
อืม
มันก็นี่แหละครับนี่คือตัวตนนี่คือจุดยืนของเรา
อืม
อนาคตเราก็หวังว่า อาจจะมีสื่อในบางส่วน
ครับ
ที่จะทำตามเราเอาเราเป็นตัวอย่างหรือเปล่า
ที่เห็นแบบนี้เออครับ
แล้วก็กระจายผลออกไปในวงกว้างขึ้นกว้างขึ้นจนกระทั่งผมมองว่า ในต่างประเทศเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเขาจะไม่รายงานสื่อหรือข่าวในด้านลบอย่างเช่นการ
ครับ อืม
mass shooting การอะไรเงี้ยเขาจะไม่ present ในตรงนี้แต่เขาไป
อาครับ
present ในอีกมุมหนึ่งนะครับในมุมของด้านบวกในมุมของอะไรงี้แทนนะครับผมก็เลยอยากเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยจะไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่า
ครับ โอ้โฮภาวนาเลยนะ
ภาวนาเลยครับผม
<laughs> ในฐานะที่เราเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในธุรกิจสื่อกันด้วยนะครับอันนี้อาจจะเป็นผู้บริหารทางด้านของการคิดเรื่องราวต่างๆในการที่จะให้เป็นนโยบายเนาะว่าสื่อของเรานั้นจะเดินหน้าไปอย่างไรอย่างผมเนี้ยครับก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในองค์กรของสื่อนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ดำเนินรายการอะไรกันไปแบบนี้เราก็อยากเห็นสังคมแบบนั้นจริงๆนะครับเสียงสะท้อนกลับมาหรือว่าสิ่งที่เราได้เห็นนี่ครับจากจุดเล็กๆของเราเนี่ยที่เราได้มีการนำเสนอสื่อสร้างสรรค์ออกไปสู่สังคมเนี่ยครับคนที่เขาบริโภคสื่อเราเนี่ยชีวิตเขาเป็นไงบ้างครับ
ใช่ จริงๆอันนี้ก็เป็นคำถามที่ตอบยากนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันด้วยอะไรอย่างนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาก็
เออครับ
มีความยากลำบากในเรื่องเศรษฐกิจในปัจจุบันแต่ถ้าเขาได้เสพสื่อตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าพลังบวกเล็กๆเป็นพลังบวกเล็กๆในมุมเขาว่าเฮ้ยโลกปัจจุบันสังคมปัจจุบันเศรษฐกิจปัจจุบันมันไม่ได้แย่อย่างเดียวนะ
ครับ เป็นพลัง ครับ ครับ
การทำงานนู่นนั่นนี่เนี่ย
อืม อืม
อาจจะยากลำบาก แต่มันก็ยังมีจุดดีๆอยู่ในสังคมอยู่
อืม ครับ
นะครับเราก็อยากให้เขาซึมซับตรงนี้เข้ามาเท่านั้นเอง
อยากให้เขาได้เห็นนะครับว่ามีจุดเล็กๆแบบนี้แหละครับคือจุดที่เป็นพลังบวกเป็นพลังที่สร้างสรรค์แล้วถ้าเกิดว่าใครที่เขามองเห็นแล้วก็เขาเห็นถึงประโยชน์ตัวนี้แหละพอจากจุดของเรานะแล้วก็เริ่มจากจุดนู้นอีกเนี่ยพอรวมๆกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นจุดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น
ใช่ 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 เป็นจุดที่ใหญ่ใช่ครับ
นะครับนี่ตอนนี้เนี่ยครับโครงข่ายของเราทุกคนเนี่ยครับมีทัศนคติหรือว่ามีนโยบายในเรื่องของการนำเสนอสื่อสร้างสรรค์เนี่ยไปในทิศทางไหนบ้างครับ
จริงๆตัวทิศทางเนี่ยเราก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
ครับ
เรียกไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เพราะว่าจุดมั่นเราจะแน่นๆอยู่แล้วล่ะ
ครับ คือเรื่องของคุณธรรมเรื่องของความสร้างสรรค์
คุณธรรม คือเขาเรียกว่าทำสื่อที่ดีเราเป็นสื่อสร้างสรรค์เป็นสื่อที่ดีนะครับไม่โกหกประชาชน
ครับ อืม
พูดอะไรสักอย่างให้ครบ
ครับ
นะครับเป็นแฟกต์เป็นความจริงแล้วก็พยายามอย่าใส่
อืม
opinion มากจนเกินไป
ครับ อันนี้สำคัญมากนะ
ใช่ครับผม
ครับความจริงเนี่ยอันนี้ก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นหัวใจของสื่อเลยแหละ
เรา ใช่
นะครับ
ครับตรงนี้เราก็ส่งไปยังเครือข่ายของเรานะครับเครือข่ายของเราก็เป็นแนวนี้หมดแล้วล่ะครับก็หวังว่าเราจะก็เขาเรียกอะไรจะมีในมุมนี้ต่อไปขยายผลต่อไป
ครับ อืม <laughs> ขยายผลต่อไป
นะครับคือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ เคเบิลทีวีอ่ะไม่ได้มีแค่30หรือ40เจ้าในประเทศไทยมี200เจ้า
ครับ ครับ โอ้200 เลยนะ
เราก็อยากจะกระจายตรงนี้ไปถึงครบ200เจ้าเลย
ครับ
นะครับให้มันเผยแพร่ไปทั่วประเทศอย่างจริงจังครับผม
ครับมีความคิดไหมครับว่า Channel ที่เรามีอยู่ในมืออยู่แล้วเราบริหารจัดการไปให้มันดียิ่งขึ้นนะครับเราว่าเราเห็นว่าโอกาสเนี่ยที่มีแพลตฟอร์มต่างๆอย่างแพลตฟอร์มออนไลน์เลยเนี่ยมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะขับเคลื่อนต่อไปเอามาร่วมกันด้วยอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ก็อยู่ที่ว่าเราจะหาแนวทางยังไงแต่ผมว่าถ้าเรามาปรึกษากันมาคุยกันจริงๆเนี่ยผมว่ามันมีทางครับผม
ครับ อ่าครับ
คือสื่อยังไงก็ต้องมีประชาชนรับดูเขาเรียกรับชม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ต้องมีคอนเทนต์ที่จะมาออกอากาศ
ครับ
ถ้าเราจับมือกันเป็นสื่อที่จะเผยแพร่สิ่งดีๆกระจายออกไปให้ทั่วให้กว้างก็จะยิ่งดีครับผม
ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่าเป็นผู้บริหารนะครับที่วันนี้เนี่ยสร้างสรรค์ในเรื่องของสื่อต่างๆครับให้เกิดขึ้นมาเป็นพลังบวกขึ้นมาได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างสูงครับที่ได้มาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับขอบคุณมากครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมรายการเราได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมครับ